โอ้โหบรรยากาศเช้านี้ ตื่นมาแล้วอืมสดชื่นเลยฮะลมเย็นๆพร้อมกับ ฝนตกปล่อยๆฮะ สัตหีบฝนตกฮะเมื่อคืนนะ ประมาณช่วงตีสามตีสี่นี่โอ้โหฝนตกถือว่า แรงมากๆนะ มีฟ้าร้องด้วย ก็ดีฮะหลังจากที่มัน แห้งแล้งมาหลายวัน จะร่วมเดือนแล้วนะ มีฝนหนักๆมาสักทีหนึ่งก็โอเค
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ เช้าเช้า บรรยากาศ ธรรมชาติเรานะ มี ได้ชม ต้นไม้สวยๆงามๆแล้วก็ ลมเย็นๆสบายๆพร้อมกับมีเสียงฝนตก ปรอยๆนะบรรยากาศแบบนี้ ถือว่าสดชื่นเลย
โอ้เนี่ยปลูกอีกต้นเดียวเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นไงบ้างตกกันหรือเปล่านะ ไม่มี ปีไม่มีคุยเลยฮะไม่เมื่อเมื่อวานนี้ก็บรรยากาศไม่คิดว่าจะตกนะ ก็แบบโล่งๆสบายๆแดดเปรี้ยงเมื่อวานฮะแดดร้อนเลย อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสามองศาเมื่อวาน นะ แล้วก็แดดทั้งวันก็ไม่ได้คิดว่าจะมีฝนตกนะ แต่พอ มาเมื่อคืนโอ้โหเสียงฝนตกแรงมากเลย สดชื่นเลยนะเล็ก แล้วก็ ต้นไม้เนี่ยอืมสวยงามเลยฮะนะ ดูทุ่งดอกกระเจียวเดี๋ยวเดี๋ยวพาชมว่าโอ้โหงามขนาดไหนมัน สวยงามมากๆนะ เนี่ย เทพมิตรบำรุงดินด้วย ไอ้ใบไม้ใบตะเคียนแถวนี้ใบตะเคียนใบ เอ่อ อะไรนะ ใบ อือหือนึกไม่ออก หูกระจงแหม่เนี่ยเวลาเราจะพูดอะไรเนี่ย บางทีมันมันติดอยู่ที่ปากเนี่ยแหละ พูดไม่ออกนึกไม่ออก เนี่ยใช้ใบไม้พวกนี้ ชอบเลยฮะพวก ปุ๋ยที่ ทำให้ต้นเขางามเนี่ย ส่วนผลผลิตไม่รู้นะนะผลผลิตก็คือ พวก ถ้าเป็นไม้ผลเนี่ยไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าสำหรับพวกใบไม้ แต่ว่าพวกให้ดอกพวกไอ้ ให้ใบเนี่ย ใช้ ปุ๋ยพวกใบไม้เนี่ยดีมากๆเลย มันให้พวกไนโตรเจนเยอะ เดี๋ยวไปดู บรรยากาศนะครับ เนี่ย หลายคนอาจจะเป็นคนที่ดื่มกาแฟ แต่หลายคนก็ไม่ดื่ม นะ ส่วนคนดื่มกาแฟเนี่ย วันนี้น้าเล็กได้ งานวิจัยมาฝากเขาบอกว่าดื่มวันละ สองถึงสาม แก้วเนี่ย ดีฮะดีแต่ถ้าเกิดว่า ใครที่ดื่มวันละแก้ว มันโอเคอยู่แล้วก็ไม่ต้องไป สองแก้วสามแก้วหรอกนะ โดยเฉพาะที่เป็นกาแฟดำนะ ต้องกาแฟดำนะ หรือว่า น้ำตาลหนึ่งช้อนชา นะกาแฟดำใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนชาหรือว่าไม่ใส่เลยนะส่วนอะไรก็คือไม่ใส่เลยนะดำอย่างเดียว ก็กินจนชินแล้วนะจน ไม่มีว่ามันขมหรืออะไรอาจจะเป็นเพราะเราวัยรุ่นก็ได้ ใช่ไหม นะนั่นแหละฮะก็ฝึกกินมาก็ ไม่ใส่ น้ำตาลนะ การดื่มพวกนี้ก็มีผลต่อร่างกายเรื่องของทำให้การทำงานของหัวใจเนี่ย กระปรี้กระเปร่านะ ลดภาวะเสี่ยงเรื่องของ การเกิดโรคหัวใจนะ คนที่ดื่มเป็นประจำนะ แล้วก็ลดภาวะเสี่ยงเรื่องของ ภาวะไตเสื่อม นะใครที่ ดื่มกาแฟประจำนะวันละ สองถึงสาม แก้วนี้เป็นงานวิจัยฮะงานวิจัย ที่สหรัฐอเมริกานะ น้าเล็กก็เพิ่งฟังมา คือทางสหรัฐเนี่ยเขาจะ ดื่มกาแฟเนี่ยจะเป็นกาแฟร้อนซะส่วนใหญ่ เขาไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราเนี่ยกาแฟเย็นนะ ยังมีพวกนมพวกน้ำตาลโอ้โหอะไรเยอะแยะ นะ พวกเรากินพวกนี้มันก็เสี่ยงกันเสี่ยงเรื่องของ เบาหวานนะไขมันอุดตันอะไรเงี้ยนะ เยอะแยะนะ เพราะฉะนั้นต้อง ดูนะว่างานวิจัยที่เกี่ยวกับกาแฟคือ กาแฟที่เป็น กาแฟดำและกาแฟที่มีน้ำตาลแค่หนึ่งช้อนนะ นี่แหละ นั่นเลยก็บางวันก็ สองแก้วบางวันก็สามแก้วบางวันก็แก้วหนึ่งก็แล้วแต่นะ แล้วแต่จังหวะแล้วแต่เวลา หรือบางวันก็ไม่สักแก้วเลยก็ได้ ไม่ไม่ไม่ติดนะไม่ติด ไม่ได้หงุดหงิดนะ พอดื่มกาแฟก็ดื่มได้สบายสบาย นอนหลับสบายจะกินแก้วสองแก้วสามแก้วก็หลับเหมือนเดิมนะ ไม่ได้มีผลต่อว่า ทำให้ ไม่นอนไม่หลับ เพียงแล้วเพียงแต่เรากระตุ้นให้เรามี แบบว่า อยากจะ ทำงานอยากจะมี สมาธิในการคิดในการอะไรเนี่ย พวกนี้ ดี นะ สำหรับมุมมองของน้าเล็กนะ กินกาแฟดีมาก โดยเฉพาะเช้าๆเนี่ยตื่นมาก็ กาแฟสักแก้วแล้วก็ชมบรรยากาศ ได้ พูดได้คุยเนี่ยมันสมองมันลื่นเลยนะ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้กินกาแฟเนี่ย จะพูดไม่ค่อยคล่องนะ นึกไม่ค่อยออกว่าจะพูดเรื่องอะไร แต่ถ้าเกิดได้กินกาแฟเนี่ยโม้ได้ไปเรื่อยเปื่อย ว่าไปงั้น อ่ะเดี๋ยวไปชมสวนเทพมิตรกันหน่อยไม้ที่ เลี้ยงโชว์ใบเนี่ย ให้ปุ๋ยใบไม้ดีมากๆเลยนะ เนี่ยหมากผู้หมากเมีย คือไม่ใช่ว่าใส่ปุ๋ยแล้วจะ แจ๊ดอย่างนี้ไม่ใช่ที่มันแจ๊ดอย่างนี้ สดใสแบบนี้ก็คือเขาอยู่ใน โดนแดด แบบเต็มๆไงฮะนะ ฝั่งนู้นก็เป็นกระเจียวนะจะไปดู เนี่ยโชว์ใบสวยๆเนี่ย พวก ดอกสเลเตหรือว่า มหาหงส์เนี่ย ต้นสวยมากเนี่ยยาวเป็นสูงเป็นเม็ดนะเม็ดกว่าๆโน่นนะดูกระเจียวสิฮะ แต่ละต้นโอ้โหสูงกัน เป็นเม็ดเลยฮะรวมทั้งยอดนะทั้งใบนะเนี่ย และแต่ละกอก็ออกดอกกันอืมนู่นฮะ คือใบก็สวยเกินเลยมองไม่เห็นดอกหรือว่าปลูกถี่เกินไปนะฮะ นี่แหละสูตรเด็ดที่ใช้ก็คือปุ๋ยใบไม้นะ แถวนี้มีใบตะเคียนเยอะใบ หูกระจงเยอะนะ ถ้าใคร อยู่ใกล้พวก ใบก้ามปูใบฉำฉาเนี่ยก็ได้เลยฮะนะ แต่อย่างว่าใบอะไรก็ได้ฮะนะ เพราะมันเป็นใบที่ย่อยสลายง่าย แต่ถ้าเป็นไม้ตระกูลพวก ตระกูลถั่วเนี่ยมันก็จะดีมันก็จะมีการ เก็บตึงไนโตรเจนในใบ นะ ในใบใบของเขาที่ร่วงเนี่ยมันก็จะมี ดอกกระเจียวเยอะเอ้ยไม่ไม่ใช่ มีก็มีไนโตรเจนเยอะนี่ พูดสะเพี้ยนเลย เนี่ย สวยๆงามๆกัน อ่ะครับผมสำหรับเช้านี้นะน้าเล็กก็ พามาจิบกาแฟคุยกันยามเช้านะ ท่ามกลางบรรยากาศ ฝนปรอยๆนะอากาศดีๆฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ